โอเคนะครับ ก็ ก้าวเข้าสู่ด่านที่6นะครับ ไปสู้กับผีกองก่อยนะครับ คาเมเทอรี่นะครับเราต้องใช้ดาบครับ
Resai, will this suffice?
ดาบละพังนะครับ ตั้งแต่ด่านที่แล้วนะครับ
What is this?
It is the sword of Mayo.
นี่คือ อะไร นี่คือดาบ เม
It is as strong as he was powerful.
จ มันแข็งแรงแล้วก็
The sword of Lord Mayo.
แรง สว่าอะไร ลองเก็บดาบตัวนี้มานะฮะ
After me. I leave the sword to you, Resai.
เดี๋ยวกลับมา
Hold, Rikimaru.
แป๊บหนึ่งลิคิมารุเดี๋ยวจะให้นี่ไป
Take this.
That's...
คือ อะไร
It is the Muramasa.
มันคือมูรายาชะ
This sword has protected my family for generations.
มันเป็นดาบ
Only the Muramasa can kill the undead in the cemetery.
ครอบครัว มันเป็นดาบเล่มเดียวที่สามารถฆ่าผีได้
Use it, but be careful. It drains the energy of he who wields it,
ก็ ถ้าใคร ชายนี่เลือดก็
he who is cut by it.
ต้องแบบ
But by mercy of the sword, the wielder's life will not be taken in full by the sword alone.
เลือด ลดนะ โอเคบอ
In exchange for fixing your sword, I ask that you bring me some money
เดี๋ยวลองใส่ไป
from the house in the cemetery.
โอเค
I am in debt to you.
ใครเสื้อเจ้าว่าอย่างเงี้ยครับ มันซุย เย้ นี่ไง ไง มันซุยมานอนแล้ว เย้ผีตัวนี้เนี่ย เลือดกูยิ่งลดอยู่มึงรู้ไหมหืม ไอ้ผีนี่ เดี๋ยวโดน เขี่ยมะกอกเลย เย้เห็นกูอีละอ่ะ เห็นกู เดี๋ยว นี่ โอเค ก็เห็น ก็ข้อ เอ้ย โอเค เพ่ง โอเค โอเค ถือว่าผ่านเดี๋ยว นึกว่ามันจะหันมาหาเราละโอเคโอเค อุ้ย โอ้โหนี่มันขุมผีเลยนี่หว่า โอเคนะครับ เห็นหน้ากูก็เบื่อมาแล้วไอ้นี่ เอ๊ะ โอ้โห สู้ดิวะมึงขึ้นมาดิ มึงเก่งขึ้นมา โอเคเรากัน มันจะอยู่อย่างงี้ไม่ได้วะ ต้องกินน้ำลงไปสู้นะฮะ โอเคไม่เป็นไร เปลืองไม่เป็นไร เยอะ เยอะนี่เตะเลย นี่เตะเลย นี่นี่นี่เตะเลย อะไรเท้ากองก่อยเอากองก่อยก่อน ไอ้กองก่อยมันเรื่องมาก ไม่ โอ้ยโอ้ย โอ้ยคอมโบหน้าหลังเลยน่าเกลียดจัด โอ้ยกูจะตายห่า เฮ้ย โอ้ยอย่าพึ่ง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  โอเคไป นี่ นี่ นี่โอ้โหมันเบิ้ลมันเบิ้ลนี่โอเคโอ้มันเบิ้ลอีกละ ไอ้ธนูมันเบิ้ลอย่างเดียวเลยไอ้ธนูเนี่ย โอ้เลือด3มาไอ้โอ้ยธนูเอ้ย มึงดูธนูมันปักแขนกูดิห่ายิงกูพุนเลยนะแต่มึงโดนกู ไหนมึง ไหนธนู มันพุนเลยพ่อหนุ่ม นี่แน่ แน่ยิงกูพุนเลยนะมึงเนี่ย ยิงกูพุนเลย เออ ชิบหายวะเลือดต่ำ30กินอย่างเดียวไม่สนใคร ว้า แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอเวลาแป๊บนึง ขอตั้งหลักก่อน มันยังมาเจอเราอ่ะไอ้กล่องก่อยตัวเนี้ย นี่ โอ้ย โคตรเซ็งกัน มันพ่นไฟเลยไอ้ตัวเนี้ย โอ้ยอีกแล้วอ่ะเลือดเหลือน้อยอ่ะ โอ้ยตายหาแล้ว โอ้ยยากจังวะฮะ กับอีแค่ผีพวกนี้นี่ฮะ มาลงดิไหมกองกอยลงมาดิ โอ้ย อีกละ อีกละ โอ้กูเล่น ไม่ผ่านเลยวันเนี้ยโอเค นี่ไงผ่านแล้วผ่านแล้วนี่ โอ้ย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 เบิ้ลเบิ้ล โอ้ยอย่าตีเบิ้ลดิขี้โกง นี่มึงอย่าเบิ้ลดิกองก่อยไอ้กองก่อยมึงอย่าโกงดิ นี่ไอ้กล่องก่อยนี่ไหม กล่องก่อยนี่ไหม โอเค โอเค โดน โดน โดนโก มาเนอ เออ มาเนอ อุ้ยอุ้ยชิบหายชิบหายชิบหายตายผีตัวนี้ อายเขา นี่โอ้ยเนาะ ผีตัวเดียวมันฆ่ายากจังวะฮะ ยากขนาดนั้นเหรอวะ ไม่มันไส้จัง จริงๆเราไม่ต้องสู้ก็ได้เนี่ย ใช่ป่ะ อ๋อไม่ได้ ไม่สู้มันก็ไม่เปิดทางให้โธ่ เย่ไปต่อละ ไม่ไหวแล้วนะอู้ เฮ้ยเลือดกูลดนะเฟ้ย เพื่อน แล้วมันเผื่อมันจะขยับตัวมันได้นะดูผีดิ ดูดิ หน้า มันไม่ไปไหนเลย ชิบหาย กูเหนื่อยกับมึงไว้เหี้ย กูจริงกูเหนื่อยนะ กูดิ อ้าวชิบหายแม่งกูจะตายกูจะตาย กูตายเลย กูตายอีกละ ตายอีกละกูตายอีกละ นี่ไงต่อยไก่กูซะ มาดิ นี่ มันไส้ใส่ขอดไปซะ นี่ อุ้มผีดิเนี่ย พุ่งลงไป มันไส้ กงจิ้มไส้ทีนึง มาเอาขอนกูไปขอนหนึ่งเลยนะเปลืองชิบหายเลยไอ้พวกผีตัวนี้ โอเคไปต่อสติสติ สติเดี๋ยวกลับมา สติหลุดละเดี๋ยวนี้สติหลุดละ โอ้ยกี่ตัววะ โอ้ยอย่าพูดโอ้ย3ตัวอีกชิบหาย โอ้ยแต่ยังไม่เห็นนี่โอ้โหเราไม่น่าเลย โอเคฆ่าตัวที่มันฆ่าง่ายก่อน ผีธนูผลธนู ผลธนู ผลธนู ไม่เอาไอ้ดาบนี้มันฆ่ายาก นี่ไง มันเชิงเยอะไอ้พวกเนี้ย ไอ้มันเชิงเห็นไหมมันเชิงเยอะเหรอเชิงเยอะเหรอ มันไส้ว่ะ เล่นด้วยความแค้นนี่ มึงอะไร มึงอะไร โอ้โห อุ้มมันเอา สวดยอด จิ้มไปหนึ่งทีเลือดเหลือ2ผมไม่ต้องเหลือก็ได้มั้ง2เนี่ย โอเค ไปแล้วเด้อ โอเค ไปแล้วเด้อ อุ้ย มีคนป่าวะไม่มีป่ะ อุ้ยไปเลย นี่นี่ ปาดคอให้ผีโดนปาดคอดิ โอ้ยเอา นี่ ภารกิจล่าอักษรอักขระไม่เล่นแล้วไม่เล่นเลย <laughs> ไม่เอาอะไรเลยอ่ะ โอเค หันหลังไป เอ๊ะ นี่ไงหันหลังกลับมาดิพนม นี่ สวยงามอีก3ตัวป่ะ อีก3ตัว ไปไหน โอ้โหข้าวปั้นนะโหมันทำไมว่าข้าวปั้นเนี่ย ข้าวปั้นก็ข้าวปั้นผีอู้ เลยซิง โอเคเราต้องเอาให้ได้นะอักขระนี่ นี่จั่วเข้าให้ยูฮู มีอีกไหมโอ้นี่ไงกองกอย กองกอยเพื่อนยาก กองกอย เสียบไส้กองกอยว่ะ เย้ ตุยตุยไปไส้นม เว้ย โอ้ย เฮ้ยปอย โอ้โหมาเกาคงเกาขาอะไรไม่ได้คันขาโธ่ ไอ้พวกผีบ้า แน่ใจมึงออกมาจากหลุมดิ เดี๋ยวฆ่าให้หมดเลย ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วเด้อ โอ้ยตอนไหนมันสิพานวะบ่อยากสู้กับผีแล้วนี่ โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โห ตรงไหนวะฝั่งไหนวะ เอ้ยฝั่งไหนอะ เอ้า แค่นี้กูก็ระแวง มากองกอยกองกอย นี่ไง สวยงาม ขออนุญาตไล่คาถานะครับ ยา ชิงโจจ้าให้ชิงจ้าชิง โจ R1 แล้วก็สี่เหลี่ยมมันจะแทงท้องตัวเอง ใช่เหรอวะ เดี๋ยว โอ้ยยังมีเยอะจังอ่ะโอเค คามอน จอ ฮ่าฮ่า เพราะเองมันไม่น่ามีชีวิตรอดหรอก ตุยตุยไปสู้ อ้าว แล้วผีอยู่ไหนอะตอนเนี้ย ไม่มีของด้วย เอ๊ะ มาเลยมาเลยนี่ ดีที่มันฟันตายง่ายแล้วแต่บางทีไม่โดนนี่แบบ ตายแบบยากเลยตัวเนี้ยบอกให้ โอ้ยเหี้ย เห็นปะมันเห็นเราปะ อ้อม อ้อมแล้วก็จะนี่สวยงาม โอเคไปเลย ดูเลยว่าตรงนี้ อุ้ยปิดประตูเลยเหรอ ฟันไม่โดนอะ ฟันไม่โดนอะโอ้ยตายตาย อย่าบอกว่าจะมาตายให้ไอหัวขาดตัวเดียวเนี่ย ตายไอหัวขาดนี่ฮาเลยนะ โอเค คุณนึกว่าจะไม่เห็นเนาะ นี่ เอ๊ะ นี่ มานี่ดิมานี่ดิ มานี่ดิ เอ๊โอเค โอเคนะ วิ นี่ไอ้กองกอย มันไส้มานานละ เย่ ชึบ ยิบโลย ตุยตุยไปตู้ นี่ไง
Greetings, Rikimaru. Your skills
ฉันรู้ว่าแกดิกิมารุ คุณคือใคร
I am Tenrai.
ฉันคือเทนไร แม่งมาแต่วิญญาณเหรอพ่อใหญ่เนี่ย
Your unique talents could be useful to me. Join.
เข้าร่วม
Never. Then you are a fool. We shall meet again, Asuma. Until then. What? No, it can't be.
ทัตสึ
Has he brought you back to life too?
มารุนะครับไปอยู่ฝั่งนั้นนะครับไปอยู่กับไอเทนไรโอ้โห สวยงามสวยงาม โอเคเจอกันด่านต่อไปครับผม